ครับสุผู้สุคน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาพระเจ้ามานั่งเฮ็ดเล่นแต่เฮียนน้อยอยู่นี่ตุน
รวมมิตรจ้ารวมมิตร
สวัสดีครับเด้อพี่น้อง FC
เสียยังกินเย่นั่นคือผักโพดโพดนะครับ
ทำแต่งผักให้น้องสาวมนเพิ่น
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังเย่เนี่ย
บ้านเขาเขาห้องแม่กมลเขาห้อง
เสริมครับ
ผักเสริมลาว
เสริม
อ๋อเสริมเหล้าพี่น้อง
เสริมลาวอันนี้นะ
โอเคครับ อันนี้เฮ็ดหยังครับคนนี่
เอ้ยอันผัก อีหยังเกาะนี่ค่ะ
ต้นหอม
เน่าๆพี่น้องเอ้ย
บ้าล่ะตัวเฮ็ดหมออิหยังนี่ล่ะคือใหญ่น่ะเนี่ย บ่เห็นดอกพี่น้อง วันนี้ต้มข้าวเปียกกินพี่น้องเด้อ ข้าวเปียกข้าวเปียกครับผม เฮ็ดหยังวันนี้ครับ
อันใส่อันอีหยังเกาะเขาเอิ้นอีหยังเกาะอัน
กระเทียมเจียวบอกคือหัวหอมเจียว
หอมเจียวพี่น้องจ้า
หอมเจียวครับผม
ต้มหม้อบักไงก็สิใส่กระเทียมเจียวนำ
<laughs> ครับ
เอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เอาลงมาจากเตาด้วยจังพ่อเหลียวเห็นเนาะล่ะเนาะ
แม่น
คันอยู่ในเตานี่เว้ยมีแตะควน ใส่หัวหอมเข้าไปครับพี่น้องหอมสร้อย ปาดโถพี่น้อง หม้อนี้ขายเท่าไหร่ครับ
1,100ค่ะ
คอยให้1,500เลย
โอเค
เอาพี่น้องมาเนี่ยสิเริ่มเลยทีลามาเนี่ย
กินเลยละค่ะ
เอ้ยหมออยากปานลงท่านนะครับมาเนี่ย
มาให้ลงให้ลง
<laughs> ปานลงท่าน
ขอ ลงขอลง
เบื่อนปักพี่น้องปาดจากฟังเล่าวส่งมาโดยตรง เอาปาดเนี่ยพี่น้อง
เอาช้อนมาเด้อแม่เด้อ
อันนี้ของแม่ที่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้เจ้าโปมมาเป็นไงกูมูเลย
จ้า
ครับอันนี้ของผู้ใดเนี่ยของหลานน้อยบอก
ของแม่จ้ะ
โอ้ของแม่ของพี่ชายคอย
อืมยัง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุทุกคนนะคะ
มาค่ะกินได้ทั้งอำเภอหมอหนึ่ง
มาค่ะพี่น้อง
<laughs> เยอะมาก
เต็มหม้อบักใหญ่หนึ่ง
ขนาดใส่น้ำอะไรเหนียวหนึบเลย
หอนๆเลย เนาะ
อืม
อันนี้มันเส้นมันดูดน้ำ
ต้ม2 กิโลนะ
เต็มหม้อ
แซ่บ แซ่บใบสุก
อืม
เวลาเขาคนให้มันเย็นก่อนนะคะ
โอ้ใส่น้ำตาลยังคักว่ะ
มันคือหวานไม่โทษอยู่ของเจ้า
อืมใส่หน่อยเดียว
เขาบอกเอาเลยเขาว่ามันคือหวาน ตอนพักเสริม เห็ดกินกับลาบงัว
อืม
สูตรซีนมาลาบ
เฮ็ดให้เรากินกับข้าวเปียก กับก๋วยเตี๋ยว
ก้อยเลือดนี่แซ่บเนาะ
ยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อยเนาะ ต้องละ20ต้มสะขาไก่ได้พี่น้อง เป็นน่องไก่ เอาบนน้ำปลา ตัดจางก็ใส่น้ำปลาเด้อ
พอแล้วค่ะ โอเคจ้ะ
แก้ว
จ้ะ
เออ เปียก
คุยกับพี่ไอ้สุขัง
แก้วแก้ว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อกินกระเปียกอีกแล้วมื้อนี้ซุ่มแซวกันอีกแล้ว
ไปทางคน ซุ่มเป็นยามแรงอ่ะพี่น้อง
มากลางเว้นผัดไปภายไปมันละ เฮ็ดงาน เลิกงานมาเนี่ยมื้อแลงผัดโอ๊ยสิกินหยังเนาะวะ ทามนมาชวนข้าวต้มกระเปียกมากินมากินมากินกระเปียกไปแล้วนอน แขนคักเนาะ
ไปเลยมะ หอมค่ะเลย
ครับผม
แนวมันอันนั้น
หอมหอม
อืม
ผักเขียวบ้านเรา
แถวนี้บ่มีนะ
ไม่มี
นี่ ที่ไม่มีหยังเขาเป็นภาคอีสาน เขาบ่ได้กินผักอันนี้
มีแต่สะระแหน่
อืม
บ้านยายใบเราปลูกอะไร
อืม
เรามาแต่บ้านนะก็ดิแม่นบอก ไม่ใช่
เอาอยู่แถวนี้แหละบ่บอกว่าอยู่ไส
อืม
เอาเขาเอาไปปลูกมันเลยขยาย
อืม
ดินเรามันงามอยู่แล้วปลูกผัก
อืม
อืม
แซ่บพี่น้องจ้า
แต่ต้องออกหมอเนาะ
เส้นนี้มันบ่คักคือเส้นบ้านเฮาเส้นบ้านเฮามันเส้นใหญ่มันแซ่บ
อืม อันนี้มันเหมือนก็คือเส้นวุ้นเนาะ
นี่เส้นเล็ก
ก๋วยจั๊บเวียดนาม โอ้
ฝนก็ตกบนมือบนเว้นพี่น้องเอ้ย
ทางเลยเบิด
ทางเขาเฮือนเราสุดนะ
อืม
อ้าว
เปิดปะเลย
ขี่รถไปมันก็เป็นจังซี่
ใน ตกแห้งเกินตกตลอดมีเวลาแห้ง
หนีจากหมกนึกว่าฝนสิบ่ตก
คือเก่าแห้งกว่าหมกอีก
เขียนหาเขาไปฟังมาค่ะ
มานำทางเห็นหน้าลงโป้โป้ ขวางทาง ลืมบ่เห็นหมักนาว
เอาเลย แม่ชอบใส่มะนาว
มันต้องเปรี้ยวๆเนาะมันแซ่บกินของกิน
แนวมัน ชอบใส่
เสียแต่บ่ค่อยมีน้ำมันก็มักสดน้ำกินข้าวเปียก
สุดแล้วบริสุทธิ์
หมอยังหลายๆบ่
เต็มเลือกเครื่องหมอ
กินนะ
กินไปแล้วสองถ้วย
กินมันอิ่มเลยนะ ก็เงียบดีเลยเนาะ ร้องแอ่ง
เงียบอยู่น้ำพอ
ย่าน <laughs> ย่าน มาเห็นแม่เอ้ย ห้องโอกโอกใส่รถ
แงบแต่อยู่กับข่อยเบิดมือให้
อันนั้นว่าเขาย่านพ่อ เขาไม่ย่านแม่
เพราะว่าแม่บ่เคยเห็นให้เจ็บ
อุ้มก็ให้อุ้มก็ให้อยู่นะแม่
มื้อเช้านี่แห้งคักคัดใจ เอาแม่พลอยมากวดเฮือนลูกเบิดตามซอกตามซอยโอ้ยมันพะลุดเนาะแม่พลอยมันลุดออกโอ้ยมันสิเบิดทางพ่อบ่ มันเลยไปญาติเอาพี่น้องเอ้ย
บัดล้นบ่
โอ้โหสับเขาบับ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 เลยแหละปานถึงน้ำห้อนเลย ให้มีน้ำหูน้ำตาไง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 ลงเลย
มือน่ะก็ จังเขาเลยแล้ว
เอาพอแล้วเอาให้เอาให้เอาให้ กวดเฮือนได้สะจำไปกวดเฮือน
จะพอว่าแล้วเนาะ ตอนหนูมาน่ะย่างไปย่างมาแล้วสิไปเอื้อมเอาแม่กวดเขาบอกว่าสิไปเอาเห็นยังแม่กวด
มาลูกแถวนี้ล่าเห็นข่อยกวด
ก็เลยไปหยิบมา ก็เลยไปอุ้มมาไว้ดูทีวีเหมือนเดิม
เพิ่นจะเคยเพิ่นเห็นแม่กวดเฮือนเลยจะกวดนะ
ฮะ พอซุปถ้วยซองเลยเด้อพี่น้องหยกซอง
เบิ้ลนะ แต่ถูกจับอย่าอิ่มนั่งกินอย่าอิ่ม ก็สิแล้วเขาอีร้อยก็ทำไมนะ
เอาเลยค่ะ
เราเอิ้นกินเขามาเอิ้นกินกันแล้ว
ข่อยก็บ่แล้วได้
ก็จะอิ่มแล้ว ก็อิ่มเลยกิน
นอนกิน
แล้ว
แล้วก็ยากกันอิ่ม
รอบเด็กข่อยต้องปั้นข้าวเหนียวน้ำทอง
เออสั่งมานอนเนาะ พอนอนแล้วก็แล้ว
เบิดมื้อเพราะว่ามื้อนี้ข่อยก็ยังบ่ได้กินข้าว
เนี่ยเดี๋ยวเธอกินนั่นแหละเดี๋ยวนอน
ข่อยกินแต่ไข่ลูก
โอ้กัดมาเป็นลูกเดียวบาง
เว้าประเภทเนื้อบะหมี่หนึ่งพี่น้อง
กัดเธอเขากัดเธอละครึ่ง
เท่านิ้วชี้เลยอ่ะ
เห็นมันอันนั้นน่ะลูก เพลิน เพลินแล้วกินอยากตาย
คิดพ้อตอนไปโรงเรียนตอนน้อยๆ
อืม
ดูอะไรเห็ดขายใส่ถุงกัดก้น
แม่นบ่
คือกัน
กัดก้นอะไรถุงนั้น
เอ้ยก็ซื้อคือกัน
ถุงละ500 กีบ
อืม
เปียกเส้นนะเปียกข้าว
ข้าวเปียกอันนี้แหละ <coughs> ก้นจักแซ่บบ่แซ่บ
ก็เปียกเส้นแต่มันเส้นใหญ่ของบ้านนั่นน่ะ เขาก็ใส่น้ำตวงลวง เอาหายถุงให้แล้วก็ กัดเขย่าใส่พริกปรุงเรียบร้อยแล้วเขย่าทั่วแล้วก็กัดตุ๊
เป็นแต่ประหยัดถ้วยเนาะ
เอ้าก็ใส่ตะกร้าไปขายนี่จ้ะ
แม่น
อืม
แล้วก็ไอ้กระชิมใส่ถุง
ไปนะกล้วยเย็นกล้วยแข็งๆเขาใส่ทองแข็งมา
ครูก็จะขายน้ำเด็กน้อยหรอละ
มากขนาด
อืม อยู่โรงเรียนนั่นมันดี
ครูบ้านข่อยถึงเวลากัน
คนเยอะ
2 โมงเนาะตะกี้สิมีหนังตอนสายกลางเว้นกะแลนมาเบิ่งหนัง
อืม
หนังจบ3 โมงถ้ามา4 โมงก็ให้เด็กน้อยเลิกโรงเรียน
ไหนเนี่ย
<laughs> ท่านสิฉลาดเท่าคู่มือนี่บ่
เออ
เรียนเบิดปีก็ไก่คอไข่นะเพื่อสิได้นะบ่แม่นง่าย เออครูบ้านข่อยสมัยตะกี้เนาะ ถึงเวลาหนังมาแล้วบ่ายโมงครึ่งไปเบิ่งหนังหนังจบ3 โมงครึ่งก็มาเด็กน้อยเรียนอีกจะข้าวก็
ไม่ถาม
ไปเลิก 4 โมง
อืม ถาม
ถ้ารอบเช้าหันได้เรียนอยู่ถ้ารอบบ่ายหันแล้วเล่นอย่างเดียวแหละหยอกกันตึงอาอืออาเลยในห้องนอน
ดีใจ ดี
รอบบ่ายก็คือชั่วโมงว่าง
ดีใจขนาด
ในห้องเรียนดีใจเลยบัดนี้
บ่ได้เรียนหนังสือดีใจไรขี้คร้าน อืม มันคือกับมือเนี่ยโอ้ยอย่างเฮียนเด้มา
ท่านมันสิเป็นหนังสือบ่อ่านตัวใดกันยาก
เอ้ยคือกัน แกก็ยังมออยู่มอแต่สั้น
ข่อยนะป.3 ป.4 ป.4กลางปีข่อยออกพอบ่จบซะนะป.4นะ
มสามเลย
เจ้ายังเรียนหอนม
เรียน
สมัยรุ่นเจ้ายังได้เรียนหอนม
อืม
รุ่นเฮาเป็นเด็กน้อยกว่าเจ้าข่อยเรียนแต่ป.3ครึ่งป.4ใกล้สิขึ้นเจ้าสิสอบแล้วก็ออกเลย โดดเลย จนครูมานำนำแล้วนำอีกบ่ไป
มสาม
มันลำบากเดี๋ยวจ้ะ
อืม ก็ค่อยย่างไปโรงเรียน
ย่างคือกันรถถีบก็บ่มี
สี่ลัก
อืม
สี่ลัก
มันข่อยบ่ไกลหรอก
สี่ลักเด้อแต่บ้าน
โรงเรียนในหมู่บ้านใกล้
มันเข้าไปในเมือง
ๆย่าง
ไปกลับมันก็ไปรับ มันก็หลายคนย่างก็
บ่อยากไปดอก บ่มีเงิน
แป๊บเดียวก็ฮอดเฮือน
อืม
ได้เงิน1,000ไปลงโรงเรียนนี่1,000 กีบนะพี่น้องดีใจหน้าบ้านเฮากระโดด
อืม
แต่กี้1,000ซื้อได้หลายอย่าง เดี๋ยวนี้นะขนมทงหนึ่งก็เบิดแล้ว
บ่มี
ซุมื้อนี่เสยเอ้ย
5 บาทหรือเปล่า1,000 5 บาท
อืม
สุดนักเรียนกับถ้าบ่ซื้อใหม่ก็บ่ไปแล้วข่อย สิเบิดปีแข่งข่อยใส่แต่อันเก่าข่อยก็บ่ใส่ได้นิสัยข่อย มันต้องซื้อใหม่ให้ข่อยข่อยต้องไปโรงเรียนให้ฉันข่อยบ่ไป
เอื้อผัด
เกิบบ่มีก็บ่ไปต้องคัดเอาจนได้คัดได้เกิบใหม่ยังไปได้กระเป๋าใหม่ได้อันนั้นใหม่ยังไปข่อย
นะดูจะต่อกับมะนาว
อีหลีอะ ถ้าบ่ได้ใหม่บ่ไปอยากอายคน
ของกับผู้ที่ต่อก็คือมะนาว
เปิดเทอมเขาก็ต้องเครื่องใหม่แล้ว โอ้
เอาเครื่องใหม่เฮาข่อยบ่มีเงินบัดนี้
อ้าว
เฮ็ดได้ซะ
อืมนอนเขา เอาอายหมู หมูกับเสื้อผ้าใหม่
บัดเจ้าของแบบเป็นคนแบบบ่แม่นเว้าและสะอาดมาแต่น้อยจนใหญ่ข่อยนะ
กระเป๋า
ก็บ่ได้สกปรกได้
มีจักรยานขี่โอ
เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ต้องเรียบร้อยจังไป
้ สุดยอดแล้วมีจักรยานขี่
หมู่นี่เป็นเฮาเบิดห้องข่อยบ่มีเลยเฮาในหัว
ยังบ่มี
บ่เคยเป็น สะตลอดผม
นี่เด้ไปโรงเรียน
ติดนะใช่ไหม
นั่นเนาะเขาไม่เผาอยู่นี่เนาะ
ติดแต่ว่า
อืม
แต่ถามว่ามีบ่มีแต่มันบ่หลายคือหมู่
อืม
มีในเล็กน้อยๆ
แบบ ก็ไปหัวหม่นแต่ก็เด็กน้อยหลินเนาะจะมันสิตายมาใส่แรงเห่า มากับบ่โดนแม่ก็
เอา
คะสะสางสะสามมันไปเองด้วยเว้ย
ซะ กับบัดเอง
มันหายไปเอง
เออป้าแล้วเนาะมึงดูดูมีหยังอะไรนี่นี่ปืนเบิ่งไม่ได้เห่าโธ่
แต่ ว่าช่วงที่ว่าประมาณ 7-8 ปีน่ะก็สกปรกช่วงนั้น มันจะมีเป็นช่วงๆเลยซะ ช่วงเด็กน้อยกำลังใหญ่นะครับป้าต้องหักขี้มูกและขี้ดังแล้วว่าขอโทษหลายๆพี่น้องจ้าเสร็จพี่ละตัวตรวจนะมันย่ามหนาวนะมันแตกเนาะหนานี่บ่อยเว้าแล้ว หาอันปานไหหน้าแหละพี่น้องเลยเขียบเขาอยู่ได้มนนะ
เอื้อยสบีเส
บัดใหญ่มาช่วงหนึ่งผัดสะอาด พ่อเลยพี่น้องจ้าเว้ายาวไร สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ้า
อืม
อิ่มแล้วจ้า
เอาหวานเบิดก่อนหมู
ว่าแล้วก็เชิญ
โอ้ย
เบิดถ้วย
พ่อกันเลยเนาะ
อันลูกเจ้าก็ได้ นี่โยนขวด
ถึกแบกออกมาพี่น้อง
ไว้พ่อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
อืม
เอาอย่าลืมครอบครัวหล้าน้อยพี่ตุนน้ำเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า